สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับกับภาพพี่น้องนะครับ มาขายผลไม้อีกแล้วนะครับผม มีสินค้านะครับแนะนำนะครับ ในช่วงนี้นะครับ มีสินค้าแนะนำอยู่สองอย่างนะครับนั่นก็คือแอปเปิลนะครับ นี่นะครับผม ห่อมาใส่กับถุงแข็งนะครับถุงแข็งแบบนี้นะครับผม หกลูกห้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับ แนะนำแอปเปิล นะครับ ส้มจีนตอนนี้ก็เริ่มหวานแล้วนะครับ เฮ็ดเป็นถุงนะครับพี่น้อง แนะนำแอปเปิลแล้วนะครับ กติพามาเบิงอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ สับปะรดภูแลนะครับ สับปะรดภูแลนะครับ มื้อนี้ผมซื้อแบบ ปอกแล้วมานะครับ ซื้อแบบปอกแล้วมานะครับเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิงนะครับ ว่าเป็นลักษณะจังไดนะครับ เพื่อพี่น้องที่ มีจุดขายนะครับมีมีพื้นที่การขายนะครับ อยากซื้อมาลองนะครับเพิ่มยอดขาย ภายในร้านนะครับนี่นะครับ พร้อมทานเลยนะครับ พร้อมทาน แล้วก็เข้าเจ้าก็ให้กำไรมาพร้อมเรียบร้อยนะครับ ให้กำไรมาพร้อมเรียบร้อย นะครับ กล่องหนึ่งนี่ก็สิได้กำไรขายเบิดก็สิได้กำไรอยู่ที่ห้าร้อยบาทต่อกล่องเลยนะครับถือว่าเยอะนะครับ นี่ครับ เขาแพ็คมาให้อย่างดีนะครับ นี่ครับผม ของผมก็ซื้อมาจากตลาดเมืองทองนะครับที่อุดรนะครับ ใส่น้ำแข็งมาให้อย่างดีเลย ภายในก็สิมี สิบห้าชุดนะครับสิบห้าชุด แต่ว่าเขาจ่ายเงินแค่สิบชุดนะครับเขาเจ้าก็ให้กำไรมาหาชุดนะครับ ขนาดบ่ได้ปลูกบ่ได้เป็นผู้ปอกน้ำเขาเจ้านะครับเป็นแค่ผู้ขาย นะครับ ก็ได้กำไร นี่นะครับผมข้างในกะ นี่ครับ ห่อมาให้อย่างดีหุ้มด้วยน้ำแข็งนะครับ นี่ครับสิบห้าแพ็ค นะครับก็ขายออกไปแน่แล้วนะครับเพราะว่าตั้งร้านมาได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับค่อยถ่ายคลิป ขายออกไปสามแพ็คแล้วนะครับพี่น้อง นะครับนี่นะครับ แนะนำเลยนะครับคลิปนี้นะครับ แนะนำให้เอา นี่นะครับสับปะรดภูแลแบบปอกแล้วนะครับ ผมแนะนำให้พี่น้องเอามาลองขายเบิ้งนะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดจะขายเป็นอย่างเดียวนี่แห้ง แห้งจะ work ครับผมแห้งจะดีดีมากๆเลยล่ะครับ ก็คือกล่องโฟมนี่เขาก็แถมให้มาฟรีเลยนะครับ พอขาย สับปะรดแล้วนะครับก็ได้กล่องโฟมไว้ใส่งานอีกนะครับเพื่ออยากประกอบอาชีพอย่างอื่นนะครับ ก็ได้การเลยบ่ซั่นก็ไปขายต่อได้อีกนะครับกล่องโฟมนี่นะครับเพราะว่ามันหนาแล้วก็ใหญ่นะครับ นี่ครับผมแถมยัง คำนวณกำไรง่ายเลยนะครับเพราะว่าเขาให้กำไรมาแล้วเขาเฮ็ดเป็นแพ็คให้นะครับ เฮ็ดเป็นแพ็คมาให้ นะครับให้กำไรมาแล้วห้าชิ้นนะครับเขาก็มาจัดการเอานะครับเรื่องราคาการขายนะครับผม นี่นะครับ โอ้สุดยอดมากๆเลยนะครับบ่ต้องมาปอกนะครับ ลูกค้าที่ซื้อไปก็พร้อมรับประทานนะครับ สดๆใหม่ๆเย็นๆหวานเจี๊ยบ นะครับผม เดี๋ยววนกลับมาเบิงแอปเปิลเฮานะครับแอปเปิลนะครับ แนะนำให้ขายแบบนี้นะครับ คือของเฮาเฮารับของอย่างดีมาแล้วนะครับแนะนำให้ขายแบบ เอาใส่ถุงแข็งแบบนี้นะครับถุงแข็งใส นะครับผม เฮ็ดโปรโมชั่นไว้ในถุงเลยนะครับ ลูกละสิบบาทนะครับหกลูกห้าสิบบาทนี่นะครับ นี่พี่น้องคุ้มๆเลย นะครับ ลูกค้าที่ซื้อก็จะได้รู้ปริมาณล่วงหน้าเลยนะครับว่าเงินห้าสิบบาทนี่สิได้นี่ละแอปเปิลหกลูกนี่ละนะครับ ร้อยหนึ่งก็ นี่นะครับ สองถุงนี่นะครับ บ่ต้องมา สั่งมาตวงนะครับให้เสียเวลายากนะครับผม สมคือกันนะครับ นี่นะครับถุงละห้าสิบบาทถุงใหญ่ๆเลยนะครับผม นี่ครับถุงใสๆนะครับสามารถพลิกดูได้ทุกด้านนะครับด้านล่างด้านบนด้านซ้ายด้านขวานะครับ นี่นะครับ แต่ว่าการรับสินค้าเขาเอาสดๆมาแล้วนี่บ่ต้องไปย่านเลยครับจะพลิกด้านใดก็สดคือเก่านะครับหน่วยเน่าหน่วยเสียเขาบ่เอาใส่นะครับ นี่นะครับวิธีเบิ่งส้มก็ได้นะครับ ขั่วยังเขียวๆจังซี่นะครับ นี่พี่น้องโอ้สุดยอดที่ดีมื้อนี้นะครับ สินค้าคุณภาพอีหลีนะครับ จัดร้านยังบ่ทันแล้วนะครับเฝ้าเฮ็ดคลิปจริงๆแล้วต้องจัดให้เต็มตรงนี้เลยนะครับ ครับเกาหลีนะครับมื้อนี้เฮาได้มาบ่หลายนะครับเพราะว่า ราคามันขึ้นแล้วนะครับราคาแพงแล้วราคาสูงนะครับ เอามาขายราคาเก่าบ่ได้บ่ได้กำไรเฮาก็เอามาบ่หลายนะครับพอให้ลูกค้ามีทางเลือกนะครับ ก็บ่ได้เน้นนะครับ เฮามาเน้นนี่นะครับส้มจีนนี่ นะครับ คุณภาพมันดีนะครับ นี่พี่น้อง อู้ลูกบักใหญ่เลย หน่วยใหญ่ๆ ราคาย่อมเยา นี่นะครับ แต่ว่าแนะนำแต่บักนัดนี่ล่ะบักนัดผู้แลนี่ล่ะ นะครับพี่น้อง เพราะว่ามันสะดวกสบายไหมสะดวกสบายทั้งผู้ขายทั้งผู้กินนะครับ แนะนำมาเลยให้พี่น้องเอามาเลยนะครับ น้ำแข็งก็เจ้าก็ใส่มาให้เรียบร้อยนะครับ มือนี่ก็น่าสิบ่ละลายนะครับน้ำแข็งนี่นะครับ ก็น่าสิใส่ได้อยู่มือนี่หอดมือแรงนะครับ มืออื่นเช้ามาขายต่ออีกนะครับผม นี่นะครับสุดยอดมากเลย แถมยังคำ คนขายเขาเจ้าเฮ็ดคำนวณกำไรอหย่างมาให้เรียบร้อยนะครับ เขาบ่ต้องมาลุ้น มาคำนวณใหม่คือจังพวกส้มส้มจีนนี่ก็ยังเสี่ยงอยู่นะครับ เกิดถืกหน่วยเน่าหน่วยเสียนะครับ เป็นคลิปแนะนำนะครับสินค้าสองอย่างนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับพี่น้องบ่หน่อยก็หลายนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพนะครับสำหรับมือใหม่นะครับต้องย้ำว่าสำหรับมือใหม่นะครับที่อยากเริ่มต้นนะครับ นี่นะครับผม ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพ้อกันคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ